สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรมก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกองบุญจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรสุภาพรเนื้อไม้ดี นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัดโดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรอุ่นจิต รุธิรศิริและครอบครัวพร้อมด้วยกัลยาณมิตรทิติมาทลาสกาส่วนพิธีถวายกองบุญบุพเปตพลีอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ล่วงลับโดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรแองเจล่า อาเมโด กัลยาณมิตรสกอต ลอเรนเซน และกัลยาณมิตรวรรณคร คอรีทางด้านกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์ กัลยาณมิตรรัตนาวลีแฮฟแลตและกัลยาณมิตรแอดดี้ อาเมโดเป็นประธานกองบุญถวายมตกะภัตตาหาร พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ทั้งยังได้รับฟังปกิณกะธรรมจากพระมหามานพทีปาวังโส ในหัวข้อ วิหารทานโดยสรุปธรรมะได้ดังนี้ นักสร้างบารมีพันหัวใจไม่เกี่ยงผู้ต้องการเคียงข้างคุณครูไม่ใหญ่ไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษมิได้ให้ทานเพียงแค่ในสิ่งที่กล่าวมาเท่านั้นแต่เราให้ทานเพราะเห็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับมวลมนุษยชาตินับหมื่นนับล้านและส่งผลอันยิ่งใหญ่ในปรโลกนับภพนับชาติไม่ถ้วนอนุโมทนาบุญกับพวกเราทุกคนกำลังจะได้บุญที่เป็นยอดเป็นเลิศและเป็นที่สุดของมหาสังฆทานยอดแห่งวิหารทานนั่นคือการเป็นเจ้าภาพประธานกองกฐินของวัดพระธรรมกายฟลอริดาทุกท่านค่ะ